ช่วง Health Talk สนับสนุนโดย ยาน้ำแก้ไอผสมมะขามป้อมสูตรเย็นและยาน้ำแก้ไอผสมมะขามป้อม บริษัทผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยจำกัดบริษัทร่วมทุนขององค์การเภสัชกรรม โรงพยาบาลรามคำแหง
กลับมาคุยกันต่อในช่วง Health Talk ค่ะ และตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่กับคุณหมอภูมิธรอรัญญาเกษมสุข แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและศัลยกรรมเลเซอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะอุ้ยตะกี้กลุ้มใจมากเลย
สวัสดีครับ
เวลาส่องกระจกทีเหมือนกระจกจะแตกจะร้าว หน้าลุงนี่มันไปแบบเหมือนเร็วมากคุณหมอมันมีพวกริ้วรอยเหี่ยวย่นริ้วรอยพวกนี้มันมาได้ยังไงอะคะ
ครับ เวลาเราโตขึ้นเรื่อยๆพวกเนื้อเยื่อเกี่ยวพันทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพวกคอลลาเจนชั้นไขมันอะไรพวกนี้จะเริ่มมีการเสื่อมตัวพอบางลงมันก็ทำให้เกิดร่องรอย
ค่ะ
อ๋อนี่คุณหมอจะบอกว่าลุงแก่แล้ว
อายุโตขึ้น
อันนี้ต้องพูดตรง
คุณหมอบอกทางอ้อม
ครับโตขึ้น
คุณหมอพูดได้ดีมากว่าโตขึ้น
<laughs> แล้วเรื่องความเครียดนะคะคุณหมอเกี่ยวไหมคะเพราะว่าเขาบอกว่ายิ่งเครียดมากก็ยิ่งแก่เร็วจริงไหมคะ
ความเครียดนี่มีผลต่อทุกๆเรื่องเลยเราเครียดมากๆเนี่ยกล้ามเนื้อบางมัดมันจะทำงานมากผิวหนังที่อยู่ข้างบนก็จะถูกดึงลงไว้แต่เป็นร่องเป็นอะไรเงี้ย
แต่จริงๆบางทีไม่เครียดหัวเราะขำตลอดเวลาก็มาเหมือนกันนะคุณหมออย่างนี้เลยนะเนี่ย
โอ้จริงๆนะคะ
พฤติกรรมที่ทำซ้ำๆพอผิวหนังมันแบบหดตัวมันก็ทำให้เกิดร่อง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ลุงหันไปทางไหนก็เห็นแต่สาวๆเข้าไปทำสวยที่คนหน้าใหญ่ก็ไปฉีดโบท็อกให้หน้าเล็กอย่างคนไม่มีสันก็ไปเติมฟิลเลอ
ฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์
ร์ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะฟิลเลอร์กับโบท็อกเนี่ยแตกต่างกันหรือว่าเหมือนกันยังไงคะ
ครับ โบท็อกหน้าที่ของเขาคือยับยั้งการขยับของกล้ามเนื้อเช่นบางคนชอบขมวดคิ้วย่นหน้าผากกล้ามเนื้อมันทำงานมากๆก็เกิดริ้วรอยการฉีดโบท็อกก็คือฉีดไปเพื่อให้กล้ามเนื้อตรงนั้นทำงานน้อยลงริ้วรอยก็จะหายไปฟิลเลอร์นี่เรียกสารเติมเต็มสมมติเราเป็นร่องร่องนั้นก็จะนูนขึ้นมา
อืม ค่ะ ค่ะ ร่องก็ยังทำงานปกติเพียงแต่ริ้วรอยลดลง
แต่ใช่กล้ามเนื้อก็จะถูกต้องจะมี 2 กลุ่มใหญ่ๆก็ได้ฟิลเลอร์ชนิดถาวรเช่นซิลิโคนไบโอพลาสติกข้อเสียของเขาคือเวลาฉีดแล้วมันจะดูไม่ธรรมชาติ
เห็นบางคนแบบหน้า
ถูก
ใช
ย้อย
ต้องเดี๋ยว
น่า
่
นี้ไม่เป็นที่นิยมเนี่ยฟิลเลอร์รุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นสารที่สามารถสลายตัวได้ยกตัวอย่างคอลลาเจนบางชนิดหรือว่าสารพวก
กลัว
hyaluronic acid พวกนี้จะอยู่ได้มีอายุ 4 เดือน 6 เดือนถึง 1 ปี แล้วก็จะสลายกลับสู่สภาพเดิมสามารถฉีดได้ร่องแก้มแล้วก็เดี๋ยวนี้ฮิตมากคือการฉีดที่จมูกก็ขึ้น
ต้องฉีดเยอะไหมคะคุณหมอ
สงสัยก็พอสมควร
ไม่ได้เกรงใจกันแล้ว
คุณหมอคะแล้วอย่างนี้เคยมีคนฉีดแล้วแพ้บ้างไหมคะ
จริงๆเนี่ยมีการ test ก่อนในรายที่เราสงสัยเราต้องเลือกต้องเน้นว่าเป็นสารที่ต้องได้มาตรฐานต้องมีอย.รับรองต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ของแพทย์ คุณหมอคะแล้วฟิลเลอร์แล้วก็โบท็อกเนี่ยสามารถฉีดได้ทุกคนไหมคะ
ส่วนใหญ่เราจะไม่นิยมฉีดในเด็กถ้าต่ำกว่า
ใหญ่
20เนี่ยเพราะว่าสรีระของเด็กยังมีการเปลี่ยนแปลงหรือ
อย่างพี่ลุงเนี่ยไม่ควรฉีดเพราะยังไม่ถึง20
ใช่ครับ
พูดได้ดีนะเนี่ยเดี๋ยวค่าตัวที่ได้วันนี้เดี๋ยวพี่ให้ยุ้ยหมดเลย
โอเคโอเคอธิบายค่ะ
หรือบางคนอย่างแบบมีโรคประจำตัวบางอย่างเป็นโรคภูมิแพ้หรือแพ้ภูมิตัวเองซึ่งเขาจะมีปฏิกิริยาต่อสารที่ใส่เข้าไปในร่างกาย
ลุงอยากจะให้คุณหมอตัดสินนิดนึงค่ะว่าหน้าอย่างเงี้ยอายุเท่าไหร่คะ
24ยังครับ
ปีหน้าเป็นจะเพศพี่ลุงอะ
ว่าแต่หน้าอย่างนี้นี่จะหมดสักกี่ล้าน
ทำเท่าที่จำเป็นเน้นความสวยเป็นธรรมชาติทำธรรมชาติที่เรามีเนี่ยให้เด่นชัดอันดับแรกเลยต้องเน้นสุขภาพกาย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
และสุขภาพจิตถ้าเราจิตใจดีกล้ามเนื้อมันก็ทำงานน้อยลงริ้วรอยมันก็จะหายไปส่วนหนึ่งอยู่แล้วส่วนไอ้สุขภาพกายพักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอรู้จักกินอาหารที่มีประโยชน์ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยโอกาสที่จะไม่ต้องมาใช้พวกสารฉีดหรืออะไรเข้าไปเนี่ยแทบ
อื ม อ่ะ อืม
ก็ไม่จำเป็น
จะไม่มีความจำเป็นต้องพึงระลึกว่าหน้าเรามีหน้าเดียวไม่ใช่ที่ทดลองถ้าพลาดพลั้งไปแก้ไขยากมาก
อืม
ยังไงนะพี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องยุ้ยด้วยที่ได้พาพี่มาเจอกับคุณหมอพอมาฟังคุณหมอพูดแล้วพี่รู้สึกภูมิใจในจมูกแบนๆหน้าบานๆของพี่นี่มันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นยูนิคของตัวเองอ่ะคุณหมอนะคะ
อ๋อ ขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
และก็ต้องขอบคุณพี่รุ้งด้วยที่มาร่วมพูดคุยกับพวกเรานะคะขอบพระคุณค่ะช่วงหน้าในช่วง
ค่ะขอบคุณค่ะ
Club Recommend ยุ้ยมีเมนูเพื่อสุขภาพรออยู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ